สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้จัดให้ ด่วนแบบพิเศษครับ 2 ชั่วโมง ครึ่งครับ โอ้แดดแห้งหลายพี่น้อง เพราะว่าบอดี เฮ็ดโชว์ใหม่มาท่านครับแล้วก็ รถลำโพงเขาที่ได้ไปสลับยางครับ เพราะว่ารถกินยางบ่ท่อกัน ก็เลยฟ้าวลงฟ้าวแล้วที่ได้เอารถออกไปเช็คครับ ไปเลยแล่นออกไปหาร้านยางอีก เพราะตอนนี้เห็น พ่อแต้มกำลัง เดินทางออกมาจาก ชัยภูมิครับ เหลือลงเสาไฟต้นเดียวกันแล้วครับ เอาลงให้มันแล้วกันแปลงยังซ่อมตั้งเฮ็ดอ่ะ ไปหาได้ไป พักผ่อน หย่อนใจ โอ้อากาศดีแบบนี้ได้แล้วได้ไหนพ่อ ได้เลยได้ไหน
กูตามมาดูบ่
ฮะ
กูตามมาเนี่ย
ลืมตู้ATMพังมองปั๊มปตทน่ะ
ไปต่ำไหม
<laughs>
โอ้โหดไล่
โหดใช่ป่ะ เออเดี๋ยวไปหามองกดให้เมื่อน่ะ <laughs> เลยเลยเลย นะครับตะกี้นี่ ตั้งเวทีแล้วแล้วก็เลี้ยวเด้อันนี้มาย่างน้ำเสาไฟสองต้นนี่เลยเนี่ย แล้วมือ ย้ำเก็บเวทีเมื่อไหร่กัน เก็บขาเวทีขาตัวท้ายขึ้นปั๊บก็ย่างหนีรถก็ลืมแต่ไฟสองต้นนี่แหละมาชินกับมันสักที ครับแผนกอื่นก็เริ่มเฮ็ดงานแล้วครับ LED ก็ลงแล้วครับ ประดับก็ ถอยดากรถมาแล้วครับ
แจกไปไม่แจกไป
นอนมาเบิดคืนแล้วเมื่อคืนน่ะ มักนอนมานั่นคือบ่เป็นนอนโรงพยาบาล
มื้อหลังผมคิดว่าให้ทับทิมก็อีก
มึงใส่คำว่าให้ดีนะ
ผมจะเอาไปเสี่ยงไว้ดีๆ เอาไปเสี่ยงไว้ดีว่าให้เจ้าเห็น
โอ้ยตาก็ได้ย่านคือ
ผมว่านี่บ่ได้เห็น
ตกมันก็ลงนี่ดอกเว้ยบ่ได้ลอยขึ้นไปคือยังลูกโป่งสวรรค์นะเว้ย
บ่ต้องตั้งบ่ต้องตั้งเอาไว้หอยไว้แบบนั้นเอาหอยไว้ไอ้
หอยไว้เนี่ย
หอยไว้
เนี่ยเอาหอยไว้แบบเนี้ยเลยเนี่ยสีส้มเนี่ย
ผมเอาหอยไว้เอา หอยไหมครับบ่ได้เอา
เนี่ยมึงก็มันเน้นดูแท้อันหอยน่ะมึงเบิ่งดูเบิ่ง
เอาหอยแหม
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอาหอยไว้เอาขันออก ผม ขันออกแล้วหอยไว้ แค่นี้หนาไฟขึ้น
ระวังระวังระวัง
เดี๋ยวมันจัดสมัครไหมหรอ สมัครสอนจะผ่านไหมหรอ
เอาเร็วๆ ได้ยังบอย
เอาบอกอย่างเงี้ยนาไฟขึ้น
เออเดี๋ยวมันมาเฮ็ดทีหลังดอก มันใส่ถือป่ะนะ มันคือเบี้ยวของท่าน อ๋อ
ขันลมดิ
ฮะ
ตัวนั้นมันขันลมเนี่ยตัวนี้ขันแน่นเลย ไม่ถือเรื่อง
เอาเร็ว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 หมุน เรียบพัก ฮะ
แบบไม่รู้ข่าวว่าจะไหนรู้ผมยังไม่ได้บอกเลยได้ยินข่าวว่ามีฉีกขโมยลักซอย
<laughs>
รู้เรียนกัน
แล้วหน่วยนั่นหน่วยใหญ่ทำไม มันต้องมี
บอสซ้ำเนี่ยซ้ำกระปั้นเนี่ย
โอ้โหพี่ ขี่ขโมยแล้วครับทิมละ ทิม ไม่ได้หรอก เดี๋ยวมือหลังกูลงรถถือล็อกรถไว้หรอกว่าเป็นไง ไม่ใช่ว่ากูไปจับเองจากรถ
อีกหน่อยนึง พอ
ไป บอลแล้วก็ไป
ไอ้หนีไปไหนก็ไป4 โมง 4 โมงแรงพ่อกัน
ถ้าไอ้เจ้าไป
นี่จัดแบบพิเศษครับด่วนพิเศษเลยมื้อเนี่ย ไอ้บัก น้อยกับบักอันนั้นคือพ่โทรหาพ่แต่มาฮอดได้แล้ว ติดตู้ดับเครื่องไปรอเลย เฮ็ดเบรกมือพร้อม ให้มันเรียบร้อย เอาเชียร์เฮ็ดอันนี้พัง เอาไว้ในรถให้มันมาซ่อมทีหลัง ยางก็เริ่มลงตัวแล้วครับ มือแรงขนาดที่บ่เกิน6 โมงแรงขนาดที่ทุกอย่างก็ทุกระบบนาที่พร้อม อ่านมิกก็ลงเรียบร้อยครับผม โอ้สถานที่มื้อนี้ กว้างขวางครับมองจอดรถกะหลายพี่น้อง เดี๋ยววางอีไปหา นอนพักผ่อนกะไปนอนผู้ใดมีเสื้อผ้าซักกะไปซักครับผม อาจจะเป็นประมาณนี้ครับชีวิตคอนวอย คลิปนี้เดี๋ยวฝากไว้เท่านี้กันครับพี่น้องครับขอบคุณครับสวัสดีครับ